สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ 19 กันยายน ปี 2565 ราคาทองคำเช้าวันจันทร์ปรับตัวลดลงจากช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ราคาฟื้นตัวขึ้น หลังจากวันพฤหัสบดีนะคะร่วงลงแต่ระดับต่ำสุดในรอบ 2 ปี ภาพรวมยังเป็นแนวโน้มขาลงโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 1,669 ดอลลาร์ ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 109.643 จุด ด้านเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 36.885 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ โดยตลาดยังคงได้รับแรงกดดันจากเฟดมีแนวโน้มจะใช้นโยบายทางการเงินที่เข้มงวด ซึ่งจะมีการประชุมในวันที่ 20-21 กันยายน โดยจะมีการประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงเช้าของวันที่ 22 กันยายน เวลา 01.00 น.ตามเวลาไทย คาดว่าเฟดนะคะจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% โดยจะมีการผลักดันนโยบายการเงินให้มีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะลดภาวะเงินเฟ้อให้สามารถควบคุมได้ ภาพรวมภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง ภาพรวมดัชนีดอลลาร์มีการแกว่งตัวเช่นเดียวกับเงินบาท ด้านกองทุน SPDR เทขายทองคำออก 1.16 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 960.85 ตัน สำหรับวันนี้ไม่มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐ ราคาทองคำยังคงเป็นแนวโน้มทิศทางขาลง ยังคงเน้นย้ำให้บริหารความเสี่ยงให้ดีตามสภาพตลาดระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,660 ดอลลาร์และ 1,650 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,640 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,680 ดอลลาร์และ 1,690 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,700 ดอลลาร์ ด้านทองไทยนะคะมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 29,000 บาท ส่วนแนวต้านนะคะอยู่ที่บริเวณ 29,350 บาท การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ 19 กันยายน ปี 2565 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา 13 นาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ2ครั้ง ราคาครั้งที่ 2 ปรับลดลงมาอีก 50 บาทนะคะ สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่ 150 บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ